กลายเป็นเรื่องฮือฮาเมื่อชาวประมงในจังหวัดสตูลพบปลารูปร่างแปลกประหลาดบริเวณเกาะอาดังและเกาะลิบงในทะเลอันดามันแล้วนำมามอบให้สำนักงานประมงจังหวัดสตูล บ้างก็ว่าจะเป็นลางบอกเหตุเรื่องร้ายแรงหรือไม่ ในประเทศไทยเราเคยเห็นแต่ภาพปลาชนิดนี้เมื่อก่อนเราเชื่อว่าเป็นภาพของพญานาคที่พบในแม่น้ำโขง โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพถ่ายทหารอเมริกันหลายนายอุ้มปลาประหลาดยาวกว่า สิบ เมตร จนตอนหลังคนไทยเรียกปลาชนิดนี้ว่า ปลาพญานาค แต่จริงๆแล้วภาพนี้ไม่ได้ถ่ายในประเทศไทยแต่ถ่ายที่ชายหาดของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการของสหรัฐอเมริกา ใกล้กับชายหาดโคโลนาโดรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีการบันทึกว่าปลาดังกล่าวคือออฟิชมีความยาวประมาณ เจ็ดจุดสาม เมตร นางสาวอภิรดี ณ ไพรีนักวิชาการประมงปฏิบัติการสำนักงานประมงจังหวัดสตูลเชื่อว่านี่เป็นครั้งแรกที่พบปลาออฟิชในประเทศไทยโดยชาวประมง
ไม่แน่ใจว่าในใน record อะค่ะเมื่อก่อนมันไม่มีค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ชาวประมงเจอแล้วแต่เขาเองก็ไม่ทราบเหมือนกับตัวเนี้ยตอนแรกเขาก็ไม่ทราบเขาก็ นึกว่าเป็นปลาดาบหรืออะไรเงี้ยค่ะทั่วไปค่ะเขาจะอยู่น้ำลึกเลยอยู่ช่วงประมาณแบบพันเมตรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะปลาออฟิชค่ะออฟิช ปลาพญานาคหรือว่าปลาริบบิ้นค่ะเพราะว่าลักษณะตัวเขาแบนแล้วเวลาว่ายมันจะพลิ้วๆไป ไม่ปลาพวกนี้ไม่ได้บ่งชี้อะไรมันอาจจะมีความเชื่อบ้างว่าถ้าเจอปลาพวกนี้ที่ ชายฝั่งหรืออะไรเงี้ยค่ะเกยตื้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าบ่งบอกถึงภัยพิบัติอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นความเชื่อเฉยๆนะคะอ่าแต่ว่า
ทางวิทยาศาสตร์
ในในหลักวิทยาศาสตร์เราแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นไปได้ที่ว่ามันจะอพยพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอพยพเพราะว่าใช่ค่ะอาจจะด้วยอุณหภูมิของน้ำกระแสน้ำต่างๆเนี้ยค่ะซึ่งมันพบได้ไม่คือในหลายๆประเทศก็พบได้ในที่ที่มันเป็นน้ำตื้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมและอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระบุในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ออฟิชเป็นปลาน้ำลึกพบได้ทั่วโลกแต่เนื่องจากอยู่น้ำลึกคนจึงไม่คุ้นเคย สมัยไปลงเรือสำรวจญี่ปุ่นลงอวนน้ำลึกก็จับลูกปลาออฟิชได้เช่นกัน ออฟิชแพร่กระจายทั่วโลกที่น่าสงสัยคือเจอที่สตูลได้อย่างไรทะเลอันดามันน้ำลึกครับ เฉพาะในไทยลึกสุดก็ สองพัน เมตรอาจมีออฟิชอยู่แถวนั้น แต่ปกติเราไม่จับปลาน้ำลึกก็เลยไม่ค่อยรู้จักกัน อีกอย่างคือช่วงนี้น้ำเย็นเข้าอันดามันปรากฏการณ์มีปลาแปลกๆเข้ามาตามมวลน้ำเย็น เมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีโมล่าติดอวนลูกเรือช่วยกันปล่อยไปแล้ว จึงเป็นไปได้ว่าออฟฟิศตัวนี้จะเข้ามาตามน้ำ อีกทั้งยังมีขนาดเล็ก เมื่อพิจารณาจากจุดจับได้เป็นเขตน้ำไม่ลึกมากคงเป็นปลาวัยรุ่นที่อาจเข้ามาตามมวลน้ำเย็น เท่าที่ทราบจับได้โดยเรืออวนล้อมหมายถึงปลาขึ้นมาใกล้ผิวน้ำซึ่งบางครั้งก็เป็นไปได้แต่ไม่เกิดขึ้นบ่อย จากข้อมูลต่างๆพอสรุปได้ว่าปลาวัยรุ่นตัวนี้คงมากับน้ำเย็นเหมือนกับโมล่าที่ปกติก็ไม่ค่อยพบในไทย มหาสมุทรมีปรากฏการณ์แปลกเป็นระยะแต่ถ้าเรามีข้อมูลเพียงพอเราอธิบายได้ไม่สร้างความตระหนกตกใจ อันหนึ่งไม่ต้องตื่นเต้นตกใจแม้บางทีเราอาจได้ยินว่าเป็นปลาแผ่นดินไหวแต่เป็นการว่ายเข้ามาที่ฝั่งไม่ใช่จับมา แม้ว่ายมาฝั่งก็ไม่ใช่ทุกครั้งอันที่จริงผมเชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าจึงไม่ต้องตื่นตระหนกกันสตูลยังเที่ยวได้ครับ นอกจากนี้ดร.วัชรพงษ์ หงส์จำรัสศิลป์อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอธิบายเพิ่มเติมว่า ทำไมถึงพบเจ้าปลาออฟิชที่ทะเลในจังหวัดสตูลน่าจะมาจากปรากฏการณ์หรือ Indian Ocean Dipole ซึ่งเป็นการสลับขั้วของน้ำอุ่นและน้ำเย็นในมหาสมุทรอินเดีย นั่นคือปรากฏการณ์อุณหภูมิที่ผิวน้ำในมหาสมุทรอินเดียสองฝั่งขยับตัวต่างจากค่าเฉลี่ยของพื้นที่จนเกิดการไหลของน้ำที่ไม่ปกติ และขุดเอาน้ำเย็นจากห้วงมหาสมุทรลึกขึ้นมาแทนที่ชั้นบนของแสงสว่าง ทำให้สัตว์น้ำที่เราไม่ค่อยพบกันเข้ามาตามมวลน้ำเย็น และโอกาสนี้เองจึงเป็นไปได้ว่าปลาออฟิชตัวนี้จะเข้ามาตามน้ำ